สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเด้อเนาะ พ้อกับสาวสาย Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ทุกคนได้หยังกินเนาะพี่น้อง สาวสายสิป่นกบเนาะมื้อนี้ คิดอยากป่นกบหลายมื้อเลย ป่นกบใส่ผักแพวพี่น้อง นี่เนาะ เตรียมผักเตรียมหยังไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้หมากแตงเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผักขะเม็กพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังเนาะ ฝั่งไทย ผักขะเม็ก ฝั่งไทยเอิ้นผักสะเม็กบ่หรือแนวใด อันนี้ผักแพวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยังต้มกบอยู่ หม้อกำลังฟด นี่เนาะ สิไว้ใส่ เด็ดเอาแต่ยอดมันอ่อนๆ มันพี่น้อง แล้วก็ผักชี ผักหอม ผักหอมน้อยบ่ ให้เบิ่งต้มกบก่อนพี่น้อง ว่ามันเปื่อยมันได้ที่หรือยังเนาะ อุ๊ย ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้อง ต้มกบใส่หน่อไม้ส้ม หอมพี่น้องเอ้ย หม้อเฮาก็ฟดลงแล้วนี่เนาะ ยังบ่เปื่อยดอก กบเลี้ยงเพิ่นน่ะต้มเพื่อสิเปื่อย คันแบบกบแบบก่นธรรมชาติคืออยู่บ้านน่ะ แป๊บเดียวมันก็เปื่อยพี่น้อง โตใหญ่แฮงมื้อดู ครัวก็สิรกๆ ในมื้อนี้นะ บ่ได้เก็บ บ่มีเวลาขึ้นมาเก็บพี่น้อง วิธีต้มกบเนาะ แม่เคยบอกไว้ว่า ให้ปิ้นข้างมันพร้อมเนาะ มันจั่งสุกพร้อมกันเปื่อยไวเนาะ เพิ่นว่า ถ้ามันเปื่อยจั่งป่นพี่น้อง สาวสายสิป่นกบใส่พริกแห้งเนาะพี่น้อง สาวสายคั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป่นกบใส่พริกแห้งนี่หอม ส่วนมากบางคนเพิ่นก็มักใส่พริกดิบเอามาคั่วหั้นนะ มาจี่บ่ สาวสายมักใส่แบบพริกแห้งมาคั่วนะ ตำแล้วมันหอม อันนี้ก็ผัก สะออนผักแพวพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ หอมๆ มาพี่น้อง มาตำป่นกันเลยบัดนี้ อันน่ะ สาวสายแกะกระดูกมันออกเนาะพี่น้อง กระดูกมันแข็ง เดี๋ยวมาตำกันเลยเนาะ หิวข้าวแล้วตอนนี้นะ ให้เบิ่งใกล้ๆ พริกก็ตำเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เอากบใส่ลงไป คันบ่แกะอันพวกกระดูกมันออก มันสิเวลาเฮาตำรวมเข้ากันแล้วมันกินยากพี่น้อง ต้องแบบไปเลือกกระดูกเลือกอิหยังอีก ก็เลยแกะออกไปเลย ตำเนื้อกบให้ละเอียดก่อน แค่เอาตอนกบมาตำใส่กับพริกนี่ก็หอมแล้วพี่น้อง สิป่นแบบใส่น้ำเนาะพี่น้อง บ่ป่นแห้ง เดี๋ยวหน่อไม้ส้มมาใส่นำ เทน้ำเลยพี่น้อง ป่นน้ำพอเอาเจาะ เอาตอนหน่อไม้ส้มใส่นำพร้อม มันจั่งแซ่บ เคล็ดลับความแซ่บอยู่ตอนหน่อไม้ส้มนี่แหละ หน่อไม้ส้มก็อ่อนๆ บางๆ เลย สีสันมาแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วทางนี้ ป่นกบก็อาจสิป่นแบบสูตรคนละอันนั้นเนาะพี่น้อง คนละแบบ บางคนก็มักแบบป่นแห้ง บางคนก็แบบน้ำออเจาะ บางคนก็น้ำหลายๆ เพราะว่า ປຸງສາກ່ອນ. ຜົງວິເສດ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ. ແລ້ວກະນ້ຳປາເດີພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງປຸງ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ. ຕອນນີ້ຫອມພິກແຫ້ງແຮງພີ່ນ້ອງ ຊີມກັນເດີ. ຢາກຈາງໆເນາະ. ບໍ່ມີຄົນຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ໃສ່ຫອມລົງໄປ. ລືມຊື້ອັນຫອມບົວມາ ໃສ່ຫົວມັນເອົາກໍໄດ້. ເຮັດກັບເຂົ້າແຕ່ລະມື້ນີ້ຕ້ອງມີແນວລືມ. ກະຊັ້ນບໍ່ແມ່ນສາວສາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຈົນເຕັມຄົກ. ຕື່ມນ້ຳອີກຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກວ່ານ້ຳໜ້ອຍ. ປົ່ນກົບນີ້ສາວສາຍມັກແບບມີນ້ຳໜ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ແບບສົດ. ແມ່ພາກິນຈັ່ງຊີ້ເດ້ ແມ່ກໍມັກ ແມ່ເພິ່ນກໍມັກໃສ່ນ້ຳມັນຊິຫຼາຍໆ ແລ້ວເພິ່ນກໍສົດ ເປັນຕາແຊບຄືຫຍັງນີ້. ແຊບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
มาพี่น้อง เทเลยบัดนี้ ยกครกเทเลยนะ มาพี่น้อง เต็มถ้วยอาญะบัดนี้ ป๊า เป็นตาแซ่บบ่ ผู้ใดมักกะคือสิเป็นตาแซ่บแหละพี่น้อง คนบ่เคยกินกะอาจสิว่ามันแปลก กินกบกินเขียด เพราะว่า <laughs> กินกับอันผักขะเม็ก ผักแพรว หมากแตงเนาะพี่น้อง ผักกับป่นกบแซ่บๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งเรียบร้อย โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะ สาวสายฝากเก็บบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าสิเฮ็ดกับข้าวหยังกินกะถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง เอาเป็นว่า เดี๋ยวสาวสายขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้หิวแฮงเนาะ บ่ไหว ป่นกบแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบายเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ